สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้เนอะ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้หม่องล่ามควายพี่น้อง โอ้ย หญ้าจะเป็นหลาย หญ้าหวายน้อย หญ้าหวายอันนั้นพี่น้อง หวายอ่อนๆ เพราะว่าเพิ่นว่าให้ควายมาล่ามว่าซั่นพี่น้อง มาล่ามนาเขาเจ้าดอก เพิ่นว่าให้มาไถให้ว่าซั่น โอ้ย มันสิไถได้พี่น้อง หญ้าหลายปานนี้เนาะ ก็เลยเอาควายมาล่ามซะก่อน จักมื้อซะก่อนพี่น้อง ให้มันกินออกกันซี่อันเหี่ยนๆ จักหน่อย จั่งสิเอารถไถมาไถ ก็ได้หญ้าให้งัวกิน ได้หญ้าให้ควายกินพี่น้อง แล้วก็สิได้งานพร้อมพี่น้อง มาไถนาให้เพิ่น ก็บ่หลายดอก นาเพิ่นอยู่นี่ 2-3 ไร่แหละพี่น้อง แต่ว่าหญ้ามันหลาย สิไถสิมันเสียดายหญ้า ก็มันไถบ่เข้าดอก พวกนี้พี่น้อง หญ้าเขียวปึ๊ดเลย ก็สิเอาควายนี่มาล่ามใส่คักๆ ซะก่อน ให้มันกินออกเกลี้ยงๆ ซะก่อน หลังจากควายกินแล้วก็ยังสิเอารถไถมาไถพี่น้อง ขี่ยอดหลักเดียวเลยพี่น้อง นี่ ควายสนุกกินละหญ้าพี่น้อง มันเกี่ยวข้าวแล้ว หม่องไหนเป็นนาเหี้ยละพี่น้อง หญ้ามันหลาย ก็เลยเอาควายมากิน ถ้ามันแห้งมันไถบ่เข้าเด้ ซ้ำมันยามมันยังมันซุ่มๆ อยู่นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากไถฆ่าหญ้าว่าซั่น แต่ว่าก็สิไถลงบ่ หญ้ามันหนาโพดแม่ ควายกินออกล่ามใส่หลักเดียวซะก่อน บ่ต้องเคี่ยนมัน หันเห็นหลายแล้วบ่อยากเด้พี่น้อง ควายก็ได้ เห็นหลายบ่อยาก มันอิ่ม หลักเดียวนั่นก็สิอิ่มล่ะ แต่ว่าบ่ย้ายมัน หลักเดียวฮอดค่ำโลด ควายมันกินเกลี้ยงอยู่ดอก มื้ออื่นน่ะมันบ่อันเบิดก็สิเอามันล่ามอีกพี่น้อง ล่ามใส่จัก 2 มื้อ จั่งสิเอารถไถมาดึกเพิ่นบาดนี้ ถ้ามันกินออกแน่แล้วก็สิเข้าอยู่ เพราะว่าดินมันยังซุ่มอยู่ ถ้าคือจั่งซี้มันก็บ่เข้าแล้วพี่น้องเนาะ ไถสามผานพู้นแล้วจั่งสิเข้า มันไถผานหกแล้วจ้างก็บ่เข้า หันบ่ไถบัดนี้ฮอดหน้าแล้ง หน้าอัน หน้าเฮ็ดนาปีบาดนี้ แฮงบ่เข้าเด้ เพราะมันแข็ง แต่ว่าช่วงนี้ความชื้นมันยังมีอยู่ แต่ว่าหน้าแล้งเอาไฟจูดออกมันก็สิแห้งอยู่ดอก มันก็สิเบิดตอมันอยู่ แต่ว่ามันหันหญ้าบ่ตาย ถ้าเฮาไถช่วงนี้หญ้ามันตายพี่น้อง หญ้ามันตาย ถ้าเฮาไถไว้เทื่อหนึ่งซะก่อน ข้ามแล้งหนึ่งบัดนี้ กะว่าฮอดเดือน 5 สงกรานต์แล้ว มาไถอีกรอบสอง เอามาปั่นหว่านพี่น้อง เพราะหน้าทางพี้เขาเจ้าสิหว่านตั้งแต่เดือนเมษาพุ้นเด้ เพราะว่ามันหน้าน้ำท่วม แถวน้ำท่วมพี่น้อง อันหว่านหล้ามันก็บ่ได้กินแล้ว น้ำมันท่วม เอากินสู้กิน กินไม่กินเกลี้ยงเด้อ อย่าว่าเห็นหลายเราบ่อยากเด้ตำรามันเป็นสันเด้ เห็นหลายเราบ่อยาก หันอืดเหียนนั่นเล่มมาสั่นตัวเพิ่น แต่ว่านี่เห็นหลายบ่อยากพี่น้องเบิ่งเอาโลด ไอ้นั่นสิมาไถให้เพิ่น ลามควายใส่ซะก่อนจักมือซะก่อน มือสองมือเพิ่นละจังสิมาไถเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้โชคดีพี่น้อง ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไปถึงอัน หญ้าให้งัวได้ถึงงานมาไถนาพี่น้อง พอวิมลเฮ็ดซุบดซุอย่างเลย ไถนารับจ้างก็ไถพี่น้อง มีหยังก็เฮ็ดไปหาเงินพี่น้องเฮาสิไป อันนั้นหิงานบ่ได้สมัยคุมื้อนี้เศรษฐกิจบ่ดีนี่หิบ่ได้พี่น้องมีหยังเอาทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อซุ่มน้อยนี่สู้อยู่ห่มนี่มันแดด กินอยู่ห่มนี่ล่ะหญ้าหลายๆนี่นอนกินโลด กินแล้วพุ่นน้ำอยู่ห้วยพุ่นย่างลัดลงไปนี่ พุ่นน้ำอยู่หม่องอันผาแยงเขียวๆนั่น น้ำก็บ่ไกลหันหิวน้ำก็ย่างไปกิน แต่บ่ต้องนอนตมดอก เพราะว่ามันหนาวอยู่ลมพัดวีวีอยู่บ่ฮ้อนดอก ซุ่มน้อยก็หญ้าท่วมปากพี่น้องเอ้ยหญ้าหลายมื้อนี่โชคดี พระเจ้าอัน สิให้มาอันไถให้เพิ่น แต่ว่าซุ่มน้อยๆมาปล่อยก่อน ปล่อยน้อยพี่น้อง เป็นลูก มีลูกเบิ่มแน่มีลูกอัน เก้าเจริญแน่มีลูกปังแน่พี่น้องอยู่นี่มีแต่สายพัฒนา มาจากแม่บ้านๆพูนพี่น้องแม่เพิ่นแม่บ้านๆก็พัฒนาเอาพี่น้อง เขาไปซื้อตัวละหลายแสนมาเลี้ยงบ่ได้ดอก ยามราคาควายมันลงมันหลุบพี่น้อง หาซื้อพันธุ์บ้านๆน่ะมาพัฒนาเอาเพราะว่าสำหรับคนทุนบ่หลาย หันทุนหลายกับแม่นแล้วเนาะมีเงินถังก็ไปซื้อ ตัวมันชนะประกวดมาหลดแล้ว แต่ว่าสำคัญมันเงินบ่หลายนี่แล้ว เงินบ่หลายก็หาเอาแม่บ้านๆนี่แต่ว่าเฮาพยายามสมพอเดียวมันก็สิบ่ใหญ่อยู่ตัว ซ้ำไทเฮาเจ้าข่อยนี่พี่น้องเอ้ยฟาร์มบ้านๆเฮานี่สิไปแข่งกับเขาเจ้าฟาร์มใหญ่ๆบ่ได้ดอก เขาเจ้ามันมีชื่อมีเสียงแล้ว แต่สำหรับเฮาก็ ยังบ่มีชื่อเสียงนี่มันควายเฮางามบ่ได้มันก็บ่ได้ราคา สิหวังไปเอา40ล้าน50ล้านคือเขาเจ้านี่โอ้เป็นไปบ่ได้พี่น้องเป็นไปได้ยาก สำหรับเฮามันบ่ดังพี่น้อง มันบ่แม่นควายคอกฟาร์มดังๆใหญ่ๆคือเขาเจ้า เฮาเป็นฟาร์มบ้านๆอย่าไปแล่นอย่าไปหลงไหลแล่นนำเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อลางคนแล่นนำเขาเจ้า ว่าสิได้เขาเจ้าก็ตัวว่าสิซื้อ คืนให้เขาเจ้าสิซื้อไปเฮ็ดหยังเนาะ เพราะเขาเจ้าอันผลิตขายอยู่แล้วแม่บอกแม่พันธุ์ของเขาเจ้าน่ะ ว่าน้อยๆนี่ตัวใหญ่ๆ เขาเจ้าพัฒนาสายเลือดเจ้าก็สูง เฮาไปซื้อออกมาแล้วก็เวลาเขาจะขายคืนให้เขาเจ้านี่ เขาเจ้าก็บ่ได้เชื่อมั่นในฟาร์มเฮาพี่น้อง นอกจากขายให้ไทบ้านคือกัน ไทบ้านคือกันก็บ่กล้าซื้อบาดนี้ อันสิราคาแบบอันแพงๆเขาเจ้าก็บ่ซื้อไทบ้านเนาะ ไปซื้ออันธรรมดาไปเลี้ยงพี่น้อง มันเป็นความฝันซื่อๆพี่น้องแต่ความเป็นจริงมันก็คือ ควายเนื้อ ฟาร์มยังไงเขาเจ้าก็ได้ซื้อขายกันจริงอยู่ราคาอัน เป็นล้านก็ซื้ออีหลีอยู่แต่ว่าสำหรับฟาร์มเขาเจ้าซื้อกันพี่น้องเกษตรกรเฮาสิมีเงินล้านไปซื้อกัน ควายฟาร์มดังๆคือเขาเจ้าบ่ แค่ตัวละแสนนี่ก็หูอื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไปตามสภาพเฮานี่ล่ะเฮาจะไปแล่นนำเขาเจ้าเด้ หอบเฟืองแล่นนำรถ10ล้อบ่ทันเพิ่นดอกพี่น้อง เฮาอย่าไปตื่นไปหลงเขาเจ้าเขาเจ้าปั่นกระแสแล้วไปพัฒนาคือเขาเจ้ามันบ่ได้เงินบ่ถึง เฮาบ่แม่นเซเลบพี่น้องอันคนดังบ่ว่าหรอก เอาหยังมามันก็ได้ขายได้คนดังแต่เฮามันบ่ดังพี่น้อง เป็นไทบ้านเกษตรกรบ้านๆนี่ก็เฮ็ดไปตามประสาเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่หลายคนอยู่เจ็บย้อนนั่นน่ะเจ็บย้อนนั่น ย้อนเล่นแล่นนำเขาเจ้า เพิ่นว่าเขาเจ้าสิซื้อคืนให้ว่าซั่น หลายฟาร์มที่ผมไปเบิ่งมาโอ้ยหอกอ่อนๆแอดๆพี่น้อง ซื้อมา130,000ก็ได้ขาย30,000พี่น้องกำไรเท่าไหร่ กำไรเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะแต่มันรอดพื้นตัวละกำไร บ่ต้องทะเยอทะยานอยากได้ อันราคาสูงกว่าดอกพี่น้อง ซ้ำเอาควายบ้านมาพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นเป็นควายเนื้อราคามันเพิ่มมูลค่าขึ้นตัวละ20,000 30,000นี่ก็ไม่แห้งละใส่เฮาพี่น้อง มันอย่าไปหวังเงินล้านของเขาเจ้าดอกเลี้ยงหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ